อนุพันธ์ลูกโซ่ข้อที่กำหนดมาให้ w เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z x เท่ากับ r คูณ s y เท่ากับ r บวก s z เท่ากับ r ลบ s จงหา curl w by curl r และ curl w by curl s วิธีทำเขียนแผนภาพของ curl w by curl r จากนั้นก็วาดแผนภาพเสร็จแล้วก็ไล่ขา x y z ของ curl r ครับ หลังจากนั้นทำการ diff ตัวแรกได้ rs ตัว x เป็นกำลังสองก็จะได้ 2rs ตัวที่สองได้ s ตัวที่สามได้ r บวก s ตัว y เป็นกำลังสองจะได้ 2 วงเล็บ r บวก s ตัวที่4ถึง6ดิฟกันจะได้ 1 ทำการบวกและคูณคำตอบที่ได้ของ curl w by curl r เท่ากับ 2 rs ยกกำลังสองบวก 2r บวก 2s บวก 1 จากนั้นมาต่อ curl w by curl s เขียนแผนภาพเหมือนเดิม และก็ไล่ขา x y z ของ curl s หลังจากนั้นทำการดิฟตัวแรกจะได้ rs ตัวที่สองได้ r ตัวที่สามได้ r บวก s ตัว y เป็นกำลังสองก็จะได้ 2 วงเล็บ r บวก s ตัวที่ 4 กับ 5 จะได้ 1 ตัวที่ 6 จะได้ลบ 1 ทำการบวกและคูณของตัว s คำตอบที่ได้ของ curl w by curl s เท่ากับ 2 rs ยกกำลังสองบวก 2r บวก 2s ลบ 1 ครับ